สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ พบกับ Jarukun channel แล้วนะคะ อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะพามาที่ตลาดห้าตำลึงนะคะวันนี้เป็นวันลอยกระทงค่ะ ก็เลยแต่งตัวสวยเป็นพิเศษนะคะ อันนี้ดูบรรยากาศนะคะ รอบๆนะคะ บริเวณอ่างเก็บน้ำนะคะ แล้วก็ที่จัดงานลอยกระทงค่ะ สวยมากนะคะ ตอนนี้ประมาณ4 โมงเย็นนะคะ ก็ยังมีแดดอยู่ค่ะ ก็เดี๋ยวรอแดดร่มลมตกนะคะ ก็จะมีคนมานะคะ ที่นี่เยอะเลยนะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ ก็จะมีร้านค้านะคะ มาขายของนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นร้าน
ค่ะร้าน
ขาย
ลูกชิ้นนึ่งค่ะ
ฮะ ขายอะไรบ้างนะคะ
ลูกชิ้นแล้วก็ไข่ทรงเครื่องค่ะ
ลูกชิ้นนึ่ง อ๋อลูกชิ้นนึ่งและไข่ทรงเครื่องนะคะ
ค่ะแล้วก็เป็นไข่ทรงเครื่องน้ำจิ้มซีฟู้ดราดแล้วก็ลูกชิ้นนึ่ง
อ๋อค่ะก็แวะมาชิมกันได้
แล้วก็ยำฟรีค่ะ
ยำฟรีด้วยนะคะ
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะอย่างไม้หนึ่งนี่ราคาเท่าไหร่คะ
20 บาทค่ะ
อ๋อขอถือนิดนึงนะคะจะล่วงไหมเนี่ยเอ้ยไม้หนึ่งก็
ค่ะ ไข่ทรงเครื่อง
20 บาทนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะ
แล้วก็น้ำ ลูกชิ้นไม้ละ5 บาทค่ะ
ลูกชิ้นไม้ละ5 บาทค่ะ
ยำให้ฟรีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาขายทุกครั้งเลยปะคะลูกเพิ่งมาตอนลอยกระทง
เพิ่งมาแล้วก็ครั้งแรกเลยค่ะ
อ๋อมาเฉพาะลอยกระทง
แม่ค้ามือใหม่ค่ะ
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุงวันนี้ขายอะไรคะ
กาแฟโบราณนะ
อันนี้ร้านกาแฟโบราณนะคะ ก็มีกาแฟแล้วก็มีน้ำอัดลมนะคะ ราคาเท่าไหร่คะ
20 บาท
20 บาทคือ5 ตำลึงของเรานะคะ อันนี้ร้านลูกชิ้นทอดแล้วก็หมูปิ้งนมสดนะคะกำลังทอดกันเลยทีเดียวนะคะ แวะมาชิมกันได้ค่ะ นะคะ
มีเสื้อผ้าสวยๆด้วยนะคะ
มีเสื้อผ้าด้วยอ๋อเสื้อผ้าด้วยนะคะ ด้านหลังค่ะ เดี๋ยวกลับกล้องให้นะอันนี้คือร้านปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกทรงเครื่องอันนี้ขายยังไงบ้างคะเนี่ย ไม้ละ10 บาท10 บาทนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มราดเนาะใช่ไหมคะ มีร้านอันนี้ขายอะไรคะ
ไส้กรอกหมูวุ้นเส้นค่ะ
ไส้กรอกหมูวุ้นเส้นนะคะร้อนๆเลยค่ะไม้ละเท่าไหร่คะ
ไม้ละ20ค่ะ
ไม้ละ20 บาทเท่านั้นนะคะก็คือ5 ตำลึงของเรานะคะ นะคะ อันนี้ก็เพิ่งมาขายวันนี้เหรอคะหรือว่ามาขายประจำของตลาด5 ตำลึงคะ
ไม่ได้มา
เพิ่งมาขายนะคะ มาจากแบบลอยกระทงก็เลยมาขายใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่
นี่เราดูร้านไปเรื่อยๆนะคะกว่าจะถึงร้านเรา คุณป้าขายอะไรคะ
ขายไก่ย่างจ้ะ
อ๋อไก่ย่างนะคะกำลังเตรียมนะคะ
ค่ะ
อุ้ยคุณเจี๊ยบขายอะไรคะ
ลูกชิ้นปลาระเบิดกับเกี๊ยวห่อไข่จ้า
อ๋อ กำลังทอดนะคะ เกี๊ยวห่อไข่โอเค กำลังจะลงนะคะ อันนี้คือใครอะลูกชาย
หลาน
อ๋อหลานลูกสาวไม่มาเหรอ ไปเรียน อันนี้ก็เรียกยำนะคะ ยำมะม่วงนะคะปากแตกอ๋อที่ขายที่คลองถมปะคะ
ใช่
อ๋อหนูจำได้ <laughs> ค่ะ
สมุนไพร
ก็เดี๋ยวแวะมาชิมนะคะกำลังเตรียมนะคะ นี่ก็กำลังเตรียมขายอะไรคะ
ขายลูกชิ้นย่างมีหลายอย่าง <laughs> เดี๋ยวค่อยมาดู
อ๋อมีหลายอย่างเดี๋ยวมาดูนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านโค้กวุ้นนะคะ20 บาทค่ะ5 ตำลึงนะอ๋อแล้วนี้เป็นร้านของสูงอายุปะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นชมรมสูงอายุนะคะแวะมาอุดหนุนกระทงกันได้ตรงนี้เลยนะคะ กระทงเป็นแบบใส่ขันก็ได้เนาะอันนี้ก็คือลอยไปแล้วก็เก็บมาก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะคะ นะคะอันนี้กระทงละเท่าไหร่คะแบบนี้
มี30กับ20
อ๋อมี20กับ30นะคะแล้วแต่ขนาดนะคะแบบใส่ขันนี่เท่าไหร่คะ
หน้าก็30
น่าจะ 30
ขันดอกไม้ก็ซื้อ
ค่ะแล้วก็เขาให้ลอยตรงในนี้เหรอคะ
ค่ะร้อย
อ๋อนี่ค่ะเป็นบริเวณที่เขา
แล้วคุณหมอขายอะไรป่ะ
ให้ลอยกระทงขายน้ำใครยังไปไม่ถึงร้านเลยค่ะถ่ายก่อนเลย <laughs> ขายน้ำเหมือนเดิมเหมือนเดิมโอเคนะคะนี่ก็คือกระทงนะคะเดี๋ยวค่อยแวะมาเดี๋ยวรอลูกก่อน แวะมาซื้อ นะคะอันนี้ก็เป็น วงดนตรีนะคะดนตรีไทยอยู่ตรงนี้เหรอลูก ดนตรีไทยอยู่ตรงนี้เหรอคะ
ค่ะตรงนี้ค่ะดีค่ะเดี๋ยวยังไม่มาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อยู่ไกลกันเลยร้านอยู่ที่เดิม <laughs> แต่เขาอาจจะให้บรรยากาศตรงที่ลอยกระทงค่ะดีค่ะอาจารย์
ใช่ใช่ เดี๋ยวย้ายมา ให้บรรยากาศกับลอยกระทง
อันนี้ก็เป็นนะคะเจ้าหน้าที่แลกเบี้ยของเรานะคะสวยๆนะคะมาได้เลยค่ะ อันนี้เป็นเงินพดด้วงนะคะ ขอถ่ายหน่อยนะ อันนี้นะคะกลมๆแบบนี้คือ20 บาทนะคะ แบบนี้นะคะเป็นหอยก็10 บาท ตอนแรกๆมาก็งงเหมือนกันตอนนี้เริ่มชินแล้วอันนี้5 บาท แล้วก็ถุงแดงนะคะถุงแดงก็มีราคานะคะ10 บาทค่ะ ก็เดี๋ยวแวะมาแลกเบี้ยก่อนไปใช้จ่ายกันได้นะคะ
ไอ้บัตร
อันนี้ก็เป็น ระบายสีฟรีใช่ป่ะตรงเนี้ย อ๋อเป็นระบายสีฟรีนะคะ สวัสดีค่ะ
เราก็
อันนี้ขายอะไรคะ
บัวลอยไข่หวานค่ะ
อ๋อบัวลอยไข่หวานอันนี้เขาเรียกบัวลอยเหรอคะทำไมลูกใหญ่จัง
ค่ะบัวลอยใส่ไส้ค่ะ
อ๋อมันแบบมีไส้ด้วยใช่ไหมคะอ๋อเดี๋ยวแวะมาชิมเดี๋ยวแวะมาชิมนะคะ
ใช่
อันนี้คือไข่หวานใช่ไหมคะ
อันนี้คือไข่หวานแต่ไข่ไม่สวยค่ะ ไข่ดำไปหน่อย
ได้ค่ะอร่อยอย่างเดียวใช้ได้ค่ะ
ค่ะ
ปกติมาขายไหมคะเนี่ยตรงตลาดห้าตำลึง
พรุ่งนี้มาค่ะพรุ่งนี้มา
อ๋อปกติก็มาขายอยู่แล้วใช่ไหมคะอ๋อยังไม่เคยกิน ไม่เคยกินอันนี้ลูกชุบเราเห็นแล้วนะคะสวยอยู่แล้วนะคะร้านนี้ สวยสวยสวย
มาเที่ยวมาแวะชิมกันนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวแวะชิมนะคะ อันนี้ร้านนะคะ ลูกชุบค่ะ อันนี้คือร้าน ซูชินะคะ ซูชิก็มาขายทุกครั้งเนาะที่มีตลาดห้าตำลึงใช่ไหมคะก็มีหลายอย่างนะคะไม่ใช่ว่าจะมีแต่อาหารไทยนะคะ นู้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะแวะมาชิมกันได้ค่ะ น้ำนะคะกาแฟก็ด้วยเหรอคะอ๋อขายน้ำแล้วก็กาแฟนะคะ ร้านนี้คือร้าน มัจฉาสะดุ้งนะคะ
ใช่ครับ
ก็จะมีปลาหมอเหรอคะ
ครับปลาหมอครับ
มีปลาหมออย่างเดียวเหรอคะ
วันนี้มีปลาหมออย่างเดียวครับ
อ๋อมีปลาหมอย่างอย่างนี้ขายตัวละเท่าไหร่คะ
49กับ59ครับ
อ๋อ49กับ59นะคะ
ครับผม
แวะมาชิมกันได้ค่ะร้านอยู่ริมน้ำนะคะ
ครับ
ร้านปลามัจฉาสะดุ้งย่างนะคะ อ๋อแล้วก็มีแมลงทอดด้วยนะคะอันนี้คืออะไรจิ้งหรีด
จิ้งหรีดครับ
จิ้งหรีดทอด
อันนี้ดักแด้ครับ
แล้วก็อันนี้
ดักแด้ครับดักแด้ครับ
ดักแด้นะคะ โอ้อันนี้น่า
ปลาหมึกย่างครับ
ปลาหมึกย่างน้ำจิ้มน่าทานมากๆนะคะ <laughs> คนสวยขายปลาหมึกเหรอคะ
ใช่ค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะ อะไรคะไอติมแท่งนะคะ มีไอติมแท่งแบบนี้เลยค่ะ ขายยังไงคะไอติมแท่ง
สามแท่ง10ครับ
3แท่ง10 บาทเองนะคะถูกมากนะคะเด็กๆแวะมาทานได้เลยจ้า แล้วก็มีอะไรด้วยคะเนี่ย
ขนมวาฟเฟิลครับตะลิงปิงครับ
ตะริงปริงนะคะอ๋อตะริงปริงน่าจะเปรี้ยวอยู่นะคะน่าจะเปรี้ยวอยู่ อันนี้ก็ขายไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวทรงเครื่องนะคะ25 บาทนะคะ
เดี๋ยวมีที่ขายแล้วป้า
อันนี้พิธีกรสุดหล่อของเรานะคะ
เนี่ยใกล้ๆเนี่ยครับสวัสดีครับสวัสดีครับป้าครับใกล้ๆนี่ก็ได้ครับเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นซุ้มนะคะ พอเพียงนะคะ แล้วก็มีบริเวณให้ถ่ายรูปนะคะ ข้างล่างก็เป็นที่นั่งเล่นนะคะ แล้วตอนเย็นๆก็จะร่มกว่านี้นะคะ
กันไว้นะครับกลัวฟ้ากลัวฝนเตรียมของไม่ทันก็มี
อันนี้เป็นร้านเสื้อนะคะ
นะครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เต็มรูปแบบตลาดห้าตำลึงของเราครับวันนี้เป็นตลาดห้าตำลึงเฉพาะกิจ
เสื้อตลาดห้าตำลึงนะคะ
นะครับที
189 บาทนะคะ
่จัดขึ้นนะครับตรงกับวันลอยกระทงนะครับเรามีท่าลอยกระทง นะครับอันสวยงามวันนี้เปลี่ยนรูปแบบการลอยกระทงครับมีรูปแบบมาแปลกใหม่อีกนิดนึงนะครับจากชมรมผู้สูงอายุ
อันนี้ขายอะไรบ้างคะ มีน้ำส้มนะคะ แล้วก็ม
นะครับวันนี้มีการใช้กระทงลงขันครับนะครับใช้ขันในการลอยกระทง
ีกรอบนะคะ 20บาท มีขนมทองพับนะคะ
นะครับที่ท่าน้ำนะครับอยู่ที่ท่าน้ำเลยนะครับท่านใดที่สนใจจะลอยกระทงนะครับเรียนเชิญได้ที่ท่าน้ำ
แบบโบราณเลยนะคะ เผือก แล้วก็ มันใช่ไหมคะ ค่ะถุงละ20เหรอคะถุงละ20นะคะ
นะครับ
นี่เจ้าของร้านนะคะ
เราจะม
น้ำส้ม10 บาทนะคะ
ีกระทงไว้จำหน่ายให้ท่านครับ20 30 40 50 60แล้วแต่ความสวยงามมีจนถึงใบละ 100บาท
อันนี้ร้านหลงรักหนามนะคะ ก็จะมีต้นกระบองเพชรน่ารักน่ารักนะคะ
นะครับตอนนี้ก็เรียนเชิญทุกท่านอุดหนุนนะครับผลิตภัณฑ์
กระบองเพชรน่ารักน่ารักเลย
นะครับกระทงจากชมรมผู้สูงอายุของเราทั้ง4ตำบลเลยครับนะฮะมีตำบลหนองยะป้องที่เป็นเจ้าภาพในบริเวณนี้
ฝากทุกคนนะคะ อันนี้ก็แป้งจี่นะคะ บ้านขนมแป้งจี่นะคะ หอมมาก
นะครับตำบลหนองยะป้องตำบลทุ่งนาไทย
หอมมากๆเลยค่ะ
ตำบลเขาขี้ฝอยตำบลทับทันนะครับชมรมผู้สูงอายุได้นำกระทงมาจำหน่ายกันก็เรียนเชิญอุดหนุน
ขายยังไงคะคุณป้า แผ่นละ 5 บาทเท่านั้นนะคะแวะมาชิมกันได้นะคะ
นะครับ
หอมมากเลยค่ะ
กระทงจากผู้สูงอายุแล้วก็มีบางท่านครับมีกระทงมาวางขายตามร้านของตัวเองนะครับมีกระทงมาวางขายตามร้านของตัวเองนะครับจุดขายกระทงเราจะอยู่ที่ท่าน้ำ
อันนี้ข้าวแตนนะคะ ข้าวแตนนะคะ ขายถุงละเท่าไหร่คะ ถุงละ 20 บาทนะคะ
เท่านั้น นะครับเราจะมีกระทงขายที่ท่าน้ำนะจ๊ะ
นี่นะคะเขามีแบบมาทอดกันตรงนี้เลยนะคะ
มาทอดใหม่ๆเลยจ้า
ก็คนสามารถซื้อแบบแผ่นดิบไปทอดเองก็ได้ปะ
นะครับวันนี้เราก็ในส่วนของประเพณีลอยกระทงของเราครับก็จะได้รับเกียรติจากท่านเจเศรษฐ์ไทยเศรษฐ์ครับ
ได้เหมือนกันเนาะ สวัสดีครับอันนี้ร้านหมาล่านะคะ
สสขวัญใจชาวอุทัยธานีครับ
โอ้ของเต็มเลยไม้ละ10 บาทนะคะ
วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านครับให้มาได้
มีหลายอย่างเลย
มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันลอยกระทงเทศบาลตำบลทับทันของเรานะครับแล้วท่านก็จะมาพบปะพี่น้องนะครับพ่อค้าแม่ค้านักท่องเที่ยวทุกท่านในบริเวณตลาดท่าตำลึงแห่งนี้ด้วย
วันนี้หยุดเหรอ <laughs> มีหยุดมีหลายอย่างเลยนะคะ นี่เลยค่ะนี่เลยค่ะ
นะครับตอนนี้ก็ขอเตรียมความพร้อมในส่วนต่างๆครับเราจะเริ่มพิธีเปิดในแสดงของหนูๆน้องๆจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลทับทันของเราหลายชุด
เดี๋ยวแวะมาชิมกันได้ค่ะอันนี้ เมี่ยงนะคะ เมี่ยงคำแมงคำนะคะถุงละ 20บาทใช่ไหมคะ ก็แวะมาชิมได้นะคะอันนี้เป็นขนมโบราณเลยนะคะเมี่ยงคำแล้วก็มีหน่อไม้
นะครับรวมถึงดนตรีจากทับทันแบนด์ นะครับได้ จะมีทำการแสดงกันที่
ขวดละเท่าไหร่คะแบบนี้
บาทจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับหนู
เท่าไหร่นะ
10 บาท
10 บาท10 บาทเองนะคะหน่อไม้10 บาทแวะมาอุดหนุนกันได้ค่ะ
นะครับ ที่บริเวณเวทีใหญ่
คุณป้ามาขาย
บริเวณโดมอาคารอเนกประสงค์นะครับเรียนเชิญทุกท่านถ้า
นะอันนี้ลูกชิ้นนะคะไม้ละ5 บาท
ไม่ติดภารกิจใดนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับไปให้กำลังใจหนูๆน้องๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กครับ
อ๋อ นี่นะคะเยอะเลย เดี๋ยวก็รอปิ้งนะคะ เดี๋ยวรอลูกค้ามาก่อนนะคะมาปิ้ง
นะครับวันนี้แสดงกันเป็นร้อยชีวิตนะครับหลายชุดเลยนะแล้วก็มีการแสดงจาก
นะคะ นะคะ
ทีมงานของทัพทันแบนด์ครับที่ทำแสดงเป็นดนตรีสากล
แล้วก็มีข้าวเหนียวหมูทอดด้วยนะคะข้าวเหนียวหมูฝอยด้วยนะคะ
นะครับเต็มวงครับวันนี้เต็มรูปแบบนะครับโดยทีมงานทัพทันแบนด์
อันนี้กล่องละเท่าไหร่คะ 10 บาท 10 บาท เดี๋ยวมาซื้อเดี๋ยวมาซื้อนะคะ
เทศบาลตำบลทับทันของเราครับเด็กๆและเยาวชน
ก็มีพวกโบนะคะ
นะครับใน เขตเทศบาลตำบลทับทันที่เอามาทำ
อุ้ยนึกว่าใคร คุณแม่
ในสิ่งที่
คุณแม่อุ้ยน่ารักอ่ะ
มีความสุข นะไม่ ยุ่งยาเสพติดมีเล่น
คู่ละเท่าไหร่แบบเนี้ย
10 บาท
ฟุตบอลมี
10
10 บาทเอง
ดนตรีมีดนตรีไทย
ใช่ใช่
น่ารักน่ารัก
นะครับมีว่ายน้ำนะโอ้โหหลายๆกิจกรรมที่
อันนี้คือคู่หนึ่งเหรอ
ใช่ค่ะพี่
ท่านนายกสรัญญาประสงค์ดีนายกเทศมนตรีตำบลทับทันของเรานั้นได้
คู่หนึ่ง อันนี้ให้พี่คู่หนึ่ง
ได้ได้
เล็งเห็นนะครับว่าเยาวชนของเรา
อันนี้คู่หนึ่งนะคะ
โอเคค่
นั้น
นี่เราจอง
มี
ะ
แล้ว
คุณค่านะครับเราจะต้องมีโครงการต่างๆนะครับเพื่อ
สองอันละ แต่ยังไม่ได้ถือตังมาเดี๋ยวนะ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้เด็กๆและเยาวชนของเราได้มีกิจกรรมทำใน
จองไว้ก่อน เนี่ยสายคล้องแมสได้สิกกันนะก็หายเอาใหม่เอาใหม่
ช่วงของเวลาว่างงานนะไม่ได้เรียนตอนนี้
นี่คือสายคล้องแมสใช่ป่ะ
ช่วงหยุดเรียน
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
หลังเลิกเรียนอะไรประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็ทีมงานของ
แค่นั้นก่อน สามนะสามอย่างเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอา
หนูๆน้องๆแต่ละทีมนี่ก็หลายสิบชีวิตแล้วนะ
สวัสดีค่ะด็อกเตอร์วันนี้นะคะอันนี้ขายเสื้อนะคะ
ตอนนี้ก็มีเสื้อทีมด้วยครับโอ้โหทับทันแบนด์
แล้วก็มีแกงมัสมั่นกับแกงไตปลานะคะ
นะมีเสื้อทีมด้วยนะครับหนูๆน้องๆจากทับทันแบนด์เป็นไงฮะสวยเลย
น้ำนะคะเย็นๆจะสบายมากลมจะชิวๆนะคะขนมหวานแม่วันเพ็ญนะคะ
นะครับตอนนี้ รถนะครับ อีกสักครู่หนึ่งเราก็
มีขนมผักกากองสวยๆเลยค่ะ
จะ ให้ ปิด
ขนมลูกชุบนะคะใส่ตะกร้าแบบนี้เลยนะคะสวยๆค่ะ
ถนนเส้นนี้นะครับเพื่อให้ทุกท่านได้เดิน ซื้อสินค้า
นะคะมีขนมเทียนแก้วด้วยนะคะอันนี้คือขนมเทียนแก้วนะคะ
แต่วันนี้ไม่ต้องกลัวครับ นะได้คุยกับท้องฟ้าคุยกับฝนคุยกับลมแล้วว่า
ใส่กระทงใบตองแบบนี้เลยค่ะสวยๆนะคะร้านจะอยู่ตรงซุ้มตรงนี้นะคะ
5 ทุ่ม ต้องรอกระทงผู้สูงอายุหมด
ขนมหวานแม่วันเพ็ญค่ะ
ของในตลาด 5 ตำลึงหมดแล้วไม่พอนะครับ แต่ด้วยเท้านะครับไกลไหมต้องหาเพื่อนจองคนว่า
ฮะ ไม่ไหวล่ะเอาเราเตรียม แก้วเกิล
นะครับมีโอ้โหข้างๆพี่เดือนนี่ตำ
อ๋อยังไม่ขึ้น มันร้อนอยู่ใช่ไหม
ให้นะครับต้มตำไทยนะครับ
อันนี้แป้งข้าวหมากนะคะ
ทุกตาอย่างเดียวเลยอยู่ร้านนี้เที่ยงโอ้โห
แป้งข้าวหมากค่ะ
ตำมาตั้งแต่เที่ยง
ก๋วยเตี๋ยวแม่ประเทืองนะ
ก๋วยเตี๋ยวหมู
โอ้โหสุด
คะก๋วยเตี๋ยว
จ้า
ยอดครับเขามาตั้งร้านตอน 8 โมง
หมูนะคะแม่ประเทืองตั้งอยู่ริมน้ำตรงนี้เลยนะคะ
นะครับแล้วก็ตำตั้งแต่เที่ยง
ใกล้ๆกับทางเข้าเลยนะคะ
กลับมาตั้งร้านแล้วกลัวคนแย่ง
20 20 จ้
20 บาท
ที่เขาก็ซอย
า
นะคะ
มะละกอหั่นอะไรของเขารอ
ค่ะมาทานร้อนๆกันเลยนะคะใส่ชามนะคะใส่ชามกระดาษค่ะ
นะครับแล้วก็มีน้ำสมุนไพรครับมาตั้งแต่ 7 โมง อร่อยครับร้านพี่อุ้มนู่นครับ
มีเส้นนี้เลยค่ะเส้นหมี่เหลืองเส้นหมี่เส้นเล็กค่ะ
น้ำสมุนไพรนี่สุดยอดเลย
นะคะ
นะครับแล้วก็มีแต่ละร้านครับเห็นมีมาเร็วๆก็คือไส้กรอก
อันนี้มีข้าวเกรียบนะคะ
นะไส้กรอกป้าสุมาลีอยู่ท้ายสุดเลยนะ
อันนี้เรียกข้าวเกรียบอะไรคะ
ปลาค่ะ
โอ้พี่อะไรนะ
ข้าวเกรียบปลานะคะถุงละเท่าไหร่คะ
พี่แดง โอ้กวักมือใหญ่เลย
บาทค่ะ
เท่าไหร่นะ
กลัวจะไม่เรียก
10 บาทนะคะข้าวเกรียบปลาถุงละ10 บาทเองค่ะแวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ
นะครับร้านไหนผมไม่ได้เรียกพี่อย่าไปโกรธไปเคืองนะมองไม่เห็น
อันนี้ข้าวโตค่ะ
นะครับโอ้โหหลายๆร้านเลย
ข้าวตรูนะคะขนมโบราณนะคะ
นะครับวันนี้ก็ในส่วนของซุ้มที่มีอยู่นะครับ
นี่ข้าวตรูข้าวตรูนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นทีมงานของตำบลหนองหญ้าปล้องครับทีมงานของหมู่5นั้น
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้มีหมูปิ้งนะคะแล้วก็มี
ติดภารกิจช่วยผู้สูงอายุขายกระทงก็เลยของดการ
ไข่
ใช่ค่ะไข่นกกระทาเสียบไม้นะ
จำหน่ายสินค้า นะครับใน
กระทาเสียบไม้
คะ
วันนี้นะแต่จริงๆที่มากันเป็นประจำครับนะซุ้มสินค้าของหมู่5 ตำบลหนองหญ้าปล้อง
นะคะ แวะมาชิมกันได้นะคะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
นะครับซึ่งเป็นคณะกรรมการดูแลตลาดด้วย
อันนี้นะคะมะขามแช่อิ่มวันนี้ซื้อไปอร่อยมาก
นะ ตอนนี้ก็มีร้านมาใหม่ๆครับโอ้โหเห็นตรงนี้มาแวบๆเห็นป้ายเขียวๆรออยู่อะไรนะมาล่าอ้าวมาใหม่วันนี้มาใหม่
อร่อยมากเลยนะคะค่ะแช่อิ่มยังไม่หมด <laughs> ที่ซื้อไปยังไม่หมดแล้วก็มีผักกูดด้วยนะคะอันนี้เป็นผักแบบ ชาวบ้านชาวบ้านเลยนะคะม
ไปลองชิมกันได้เลยนะคีรับมา ยังไม่มีชื่อร้าน
เออถั่วพูนึกไม่ออก <laughs> ถั่วพูนะคะอ่อนมากวันนั้นซื้อไปนะอ่อนมากกินได้หมดเลยนะมีกระเจี๊ยบนะคะ
เขาเรียกว่าหมาล่าหน้าอ่อนไว้ก่อนนะ ตอนนี้นะ มาเรื่อยๆครับใครชอบ
กระเจี๊ยบเขาอวบๆอะค่ะ
โบกลักหนามีพ็อกดักมาจำหน่าย
กระเจี๊ยบเนี่ยค่ะอวบมากนะคะ
นะครับของเรากินได้เลยไม่ต้องปอกเปลือก
แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะแล้วก็มี
นะครับแล้วมีแป้งจี
มะเขือนะคะ
มีข้าวแตน
ตรงด้านหน้านะคะก็มีรับแลกเหรียญตรงนี้นะคะมีทั้งหัวตลาดและก็ท้ายตลาดนะคะ
มีเมี่ยง มีโอ้โหของท่านด็อกเตอร์วันนี้มีไหมครับไอ้เสื้อผ้าแพงๆเอามาโชว์โอ้โห
ค่ะ
หลานไม่อยู่อ่ะ
ตัวละเป็นแสนเพิ่งมาขึ้นเมื่อกี้นี่เองครับเนาะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่พรุ่งนี้เอามาเต็ม
ดีค่ะ อันนี้ร้านไส้กรอก ไส้กรอกอะไรคะ
ไส้กรอกหมูวุ้นเส้น
คันเลย นะปลาหมอย่างอร่อยครับปลาหมอนี่ปลาหมอปิ้งเขาเรียกว่ามัดขาสะดุ้งใช่ไหม
ไส้กรอกหมูวุ้นเส้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแวะมาได้นะคะอยู่ตรงข้างหน้าเลยนะคะตรงทางเข้าเลยค่ะ
มัดขาสะดุ้งนะชิมได้เลยครับโอ้โหของทุกร้านในตลาดห้าตำลึงของเรา
นะคะไส้กรอกหมูวุ้นเส้นค่ะวันนี้มานัดลอยกระทงนะคะ
นะครับเลยไปอีกหน่อยเป็นอะไรนะซูชิ
ไก่นะคะไก่ทอดนะคะ
ซูชินะซูชิ
ไก่ทอดเขย่าได้ด้วย
ไก่ทอดเขย่าได้ด้วยนะคะ
นะครับแล้วก็อีกหน่อยหนึ่งก็เป็น
ขายยังไงคะเนี่ย
ลูกชุบ มีกาแฟด้วยมีน้ำอัดลมด้วย
ชุดละ 20นะคะ5 ตำลึงนะคะชุดละ5 ตำลึงค่ะ
ข้างๆนะครับ แล้วก็อีกนิดนึง
แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ
ก็จะเป็นซุ้มจำหน่ายเบี้ยแล้วนะฝั่งนี้ก็ทีมงานจาก
ขนมโตเกียวค่ะ อันละเท่าไหร่คะ
ท่าซุงนะครับนะทีมงานพัดยักษ์
อัน ละ5บาทกับ10 บาทนะคะแวะมาทานกันได้ค่ะ
กระด้งยักษ์นะมาแล้วมาแล้วพี่ขวัญท่าทอวันนี้มาไหมฮะ
ผลไม้นะคะมีฝรั่งนะคะแล้วก็มีมะม่วงค่ะ
มาครับพวกหม้อมาแล้วโอ้โห
มีลูกชายมาช่วยขายด้วยน่ารักมากเลย
ผ้าเขาสีสวยจริงๆโบกพักใหญ่
ขายยังไงคะ
35ค่ะ
นะครับ
โลละ
พี่ขวัญแล้วก็มีมา
อ๋อโลละ 35 บาทนะคะ
ใหม่ครับน่าจะเป็นพวกข้าวหมากหรือเปล่าฮะ นะครับแล้วก็
ค่ะอันนี้ร้านไข่ครกสมุนไพรนะคะกำลังจัดเตรียมกันเลยค่ะ
ส้มตำแล้วก็ข้าวจี ไอศครีมมะพร้าวนี่อร่อยอร่อยอร่อย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ร้านนี้นะครับอีกนิดนึงโอ้นี่ผ้าไทยประจำตลาดเลยครับผ้านี่
หนูจำไม่ได้หนูจำไม่ได้ โอ้ยเดี๋ยวหนูแวะมาอุดหนุนค่ะอันนี้ไข่ครกสมุนไพรกำลังเตรียมกันนะคะ
100 ซื้อได้แล้วผ้าถุงเขาตัดเองนะจ๊ะผ้าถุงเขา
อันนี้คือ
สามารถเอามาเย็บเป็นตัวเองนะครับผู้สูงอายุผมเขาเป็นนักเรียนด้วย
เห็ดทอดเห็ดทอดเข็มทองนะคะกับข้าวโพดคลุกเนยเหรอคะ
นะครับเรียนเชิญอุดหนุนได้เลยดูราคาก็รู้แล้วครับพี่นะผ้าถุง 150 บาท
เห็ดทอดนะคะดูกรอบๆมากเลยค่ะแวะมาชิมกันได้นะคะ
ดูนะ เสื้อตัวละ100เดี๋ยวผมพูดไปอีกเนี่ยเดี๋ยวจะมีมาวางให้อีก ฟรีด้วย
อันนี้ข้าวเกรียบสมุนไพรนะคะ
เดี๋ยวเขาดูนะใจถึง
ถุงละเท่าไหร่นะคะ
นะครับพ่อค้าในโซนของตลาดข้างนอกเดี๋ยว
ถุงละ 25 บาทนะคะ แบบนี้เลยเคยลองชิมแล้วอร่อยมากนะคะตัวนี้ ข้าวเกรียบสมุนไพรขนมไทยสอดไส้เอามาอยู่ตรงนี้เหรอคะ
ก็อยู่ตรงนี้ประจำค่ะ
เอ๊ะตอนแรกเห็นอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอคะ
ครับมี
คนละร้าน
นะครับเจ้าหน้าที่ท่านใดที่พอจะว่างอยู่นะครับตอนถนนคนเดินนี่
ร้านน้ำนะคะร้านน้ำนะคะมีน้ำสมุนไพรนะคะมีน้ำกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบนะคะ
แบ่งสายกันขายโอ้โหอันนี้สาขา 8นะครับ เดี๋ยวถ้าสาขา8ขายดีเดี๋ยวสาขา7 จะเปิด
มะตูมเก๊กฮวยอัญชันลำไยมะพร้าวน้ำหอมนะคะ
พอเปิดย้อนครับ
ก็ขายยังไงคะ
หอยทอดคุณต้องครับหอยทอดนั่นโอ้โหครับวัน
แก้ว อ๋อแก้วละ5 ตำลึงนะคะใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นงานงิ้วไม่ว่าจะเป็น
ก็
งานใหญ่ๆนะครับระดับอำเภอนี่โอ้โหหอยทอดเขานี่ขายวันหนึ่ง
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวแวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ
4-5 อะไรนะ
ขายอะไรบ้างคะ
อะไรนะแม่
สวัสดีค่ะ ขายอะไรบ้างคะขนม
มีบัวลอยมะพร้าวน้ำหอม
อ๋อ
มีขนมต้ม มีถั่วแปบ มีเปียกปูนกะทิสด แป้งข้าวหมาก
นะครับตอนนี้ก็มีทีมงานตลาด
อ๋อค่ะขายยังไงคะ
ถ้วยละ10 บาท
ห้าตำลึงครับโดยพี่
ถ้วยละ 10
ทุกอย่าง
เก๋ครับ
บาท
เลยจ้ะ
เจ้าของร้าน
ทุกอย่างเลยนะคะ
จ้า
มินนี่มิวสิกครับก็ได้ไลฟ์สดนะครับทีมงานแต่ละตลาดแต่ละร้านนะครับเพื่อเผยแพร่นะครับลงโซเชียลเน็ตเวิร์กครับ
อ๋อนึกว่ามาตามหาแม่ค้าเขาจะกินน้ำกันยังไม่ได้ไปร้านเลยเนี่ย
ตอนนี้มีพัดใหญ่เดินมาแล้วครับวันนั้นมาไม่มีลวดมีลายวันนี้มาแดงแก๊กเลยครับ
หอยทอดกำลังเตรียมนะ กำลังเตรียมนะคะนี่หอยทอดกระทะใหญ่มากนะคะ
นะเขาเรียกพัดไปแล้วนะครับก็มีของอร่อยอร่อยในตลาดห้าตำลึงตลาดของเรานั้นเน้นจะเป็นอาหารทานเล่น
อันนี้ร้านเกี๊ยวซ่านะคะเกี๊ยวซ่าขายยังไงคะ
นะครับเป็นบรรยากาศที่
กล่อง3 5 3 กล่อง 100ครับเอ้ย
สวยงาม
กล่องละ 40
นะครับแต่งตัวสวยงามพูดจาไพเราะ
กล่องละ40 นะคะ
นะครับพ่อค้าแม่ค้าร้านในตลาดห้าตำลึงของเราหน้าตายิ้มแย้มถึงจะทะเลาะกับใครมาก็ช่างน่าจะไม่มีบึ้งตึงเลยครับ
3 กล่อง100เหรอ ไม่ใช่เหรอ โอ้ยยังไม่ได้เตรียมร้านตัวเองเลยค่ะร้านตัวเองจะเข้าทางไหนคะเนี่ย
นะครับดูหน้าก็รู้ครับนั่นขนาดตากแดดยังยิ้มถ่ายรูปได้เลยนะสุดยอดจริงครับพัดมาแล้วครับพัดใหญ่
อันนี้ร้านขนมครกนะคะ ขนมครกค่ะ อร่อยค่ะ มีหลายหน้าด้วยกันนะคะ กำลังเตรียมกันเลยนะคะ
นะครับท่านรองปลัดครับ <laughs> มาอีกแล้วครับวันนี้
นะคะ อันนู้นก็จะเป็นร้านเสื้อผ้านะคะ แล้วก็มีร้านส้มตำนะคะ
เอาอีกแล้ว
แล้วก็มีร้านขายพวกตะกร้านะคะ หอมขนมครกค่ะ ข้างขวาขนมครกนะคะ ข้างซ้ายเป็นเกี๊ยวซ่าค่ะ <laughs> หอมมากค่ะ
จะหมดแล้วเกี๊ยวซ่า
ค่ะสำหรับคลิปพาเที่ยวตลาด 5 ตำลึงนะคะ ในวันลอยกระทงตอนที่ 1 ก็จบแล้วค่ะ ฝากติดตามในคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ ค่ะฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ